สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ กับโกสนสวยๆนะฮะในราคาโปรครับผมนะ ไม้เด่นประจำเดือนครับผมนะวันนี้มีอะไรบ้างครับ เรามาดูกันครับกับไม้สวยๆแบบนี้พร้อมวิธีดูแล ต้นนี้ สวยไหมครับ บุษรินครับผมนะ สีแดงสดใสแบบนี้เลยทีเดียวนะใครที่ชอบไม้ฟอร์มใหญ่ ๆ ครับนะวันนี้ครับนะนอกจาก2ต้นนี้ที่เตรียมไว้ครับบุษรินกับ ราศีธนูนะครับผมนะเราก็มีไม้สวยให้ครับในราคาโปร230ครับแต่ไม้ใหญ่ ๆ แบบนี้ครับนะให้ครับผมนะจาก นี่ฮะ 1,500 บาทครับผมต้นนี้ฮะเป็นราคาโปรครับผมให้ไปในราคา 750 บาท 750 บาทครับผมนะสวยไหมฮะจาก 1,500 ครับให้ไป 750 ครับผมกับไม้สวยๆต้นนี้มีนามว่าบุษรินครับผมสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวครับนี่วันนี้ให้ในราคาพิเศษแบบนี้จัดเต็มครับผมส่วนต้นนี้ครับราศีธนูฮะราศีธนูครับผมนะใบยาวๆแบบนี้ใครที่ชอบไม้ใบยาวครับ ใครที่ชอบไม้ใบยาวครับผมนะสวยงามกันเลยทีเดียวครับกับราศีธนูครับผมนี่ฮะไม้ใบยาวสวยสดใสในกระถาง 11 นิ้วครับ นะจาก 1,700 บาทครับ จาก 1,700 บาทให้ไปในราคา 850 บาทครับ850 บาทครับผมนะเอาไปเลยครับจัดเต็มกันแบบนี้กับไม้สวยๆแบบนี้ครับนะใครที่สนใจครับอ๋อเบอร์โทรครับ 0636974664 นะครับโทรเบอร์นี้แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมนะเรายินดีตอบไลน์ตอบแชทครับนะใครสนใจเข้าร่วมกลุ่มเห็นไม้เด็ดก่อนใครครับก็แอดไลน์มาได้เลยครับผมนะสวยๆแบบนี้เรามีให้ครับต้นนี้ราศีธนูครับผมต้นต่อมาครับต้นต่อมาอ่ะเอานี้ไปเก็บก่อนนะต้นต่อมาไอยาเรศครับผมต้นนี้ฮะนี่ฮะจาก250 บาทนะครับ ให้ไปในราคาโปรวันนี้230 บาทนะ230 บาทครับผมนะมีใคร รับก็เอาไปเลยครับกับไอยาเรศสวยๆกันเลยทีเดียวใครที่ชอบสีเหลืองใบยาวครับแล้วต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะนะสวยๆแบบนี้ครับนะเรามีจำนวนกันเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ฮะบางกอกครับผมนะจะสีแดงสดใสเป็นทรงพุ่มครับผมต้นนี้นี่เป็นแม่พันธุ์นะไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับผมนะเราทำทรงพุ่มให้ท่านเรียบร้อยแล้วครับผมต้นนี้ต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะ สวยไหมครับผมต้นนี้ฮะดูกันชัดๆเลยทีเดียวครับผมนะเศรษฐีจอมทองครับผมนะใบสวยๆแบบนี้ฮะเศรษฐีจอมทองครับผมนะต้นต่อมาครับ ต้นนี้ท่าช้างครับ ท่าช้างครับผมนะใบยอดสีเหลืองครับแล้วคราวนี้ครับพอกัดสีแล้วจะเป็นสีชมพูสดใสนะครับท่าช้างฮะให้ไปในราคา220 บาทครับผมท่าช้างเอาไปเลยครับผมท่าช้างแล้วตามด้วยนี่ครับ สร้อยระยะครับสร้อยระยะครับห้อยมาเป็นระยะแบบนี้สวยไหมสร้อยระยะครับผมต้นนี้ฮะนะห้อยสวยๆแบบนี้ทำฟอร์มพุ่มให้ด้วยครับสำหรับสร้อยระยะครับผม อ่ะต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะเศรษฐีคลองใหม่เศรษฐีคลองใหม่ครับเป็นฟอร์มพุ่มนะต้นหนึ่งสามช่อนะแบบนี้เลยครับผมนะใบแน่นๆสวยมากครับกับเศรษฐีคลองใหม่ครับผมนะใครที่รับเศรษฐีคลองใหม่เอาไปวันนี้ครับราคาโปรสุดวิเศษพิเศษเลยทีเดียวครับกับเศรษฐีคลองใหม่ครับแล้วก็นี่ฮะนะสายสีเหลืองครับสูงๆแบบนี้ไม่ควรพลาดครับจังหวัดอ่างทองฮะใครที่ชอบสีเหลืองครับผมนะตัดจังหวัดในปกติแพงนะราคานี้ไม่ได้แน่นอนแต่วันนี้นายหัวให้ไปในราคา220 บาทครับจังหวัดอ่างทองครับผมนะสวยงามกันเลยนะ แล้วนี่ฮะแถมต้นนี้ด้วยนะเต่ารัตนชัยครับผมนะนี่เต่ารัตนชัยนี่หายากนะช่วงนี้นะครับผมนะให้ไปในราคา220 บาทครับเต่ารัตนชัยครับส่วนต้นนี้ฮะ นี่ฮะ หยาดมณีครับฟอร์มพุ่ม ฟอร์มพุ่มใหญ่ๆกันเลยครับผมนะหยาดมณีฮะ นี่ราคาเพียง220 บาทครับนะจาก270นะฮะต้นนี้นี่ฮะพุ่มแบบนี้ไปเลยฮะมีหลายกิ่งหลายก้านกันเลยนะไปเป็นฟอร์มพุ่มหน้าบ้านครับและที่สำคัญครับต้นนี้ฮะ ต่างหูชาววังครับต่างหูชาววังครับ220 บาทนะต่างหูชาววังนะมีใครรับต่างหูชาววังก็เอาไปเลยฮะนะต้นแบบนี้ครับผมนะนี่สวยๆเลยทีเดียวครับกำลังกัดสีเลยต่างหูชาววังครับส่วนต้นนี้ฮะเป็นไม้เก่านะฮะไม้เก่านางสีดาครับผมต้นนี้นางสีดาครับผมต้นนี้ฮะไม้เก่าค่อนข้างราคาสูงแต่นี่เราให้ไปในราคาเพียง220 บาทครับนะอ่ะมาเบอร์โทรนะฮะ0636974664ครับผมต้นนี้ชมพูพันทิพย์ครับชมพูพันทิพย์ครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูนะชมพูพันทิพย์ครับผมนะต้นต่อมาต้นนี้หลักชัยครับหลักชัยครับผมนะกระถาง220 บาทเท่านั้นเองเอาไปเลยครับหลักชัยแหมชื่อดีมากเลยนะ เป็นหลักชัยหน้าบ้านหน้าเรือนเลยทีเดียวครับต้นนี้จังหวัดกำแพงเพชรครับต้นนี้จังหวัดกำแพงเพชรครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับเอาไปฮะนะอ่ะแอดมินฮะ ต้นต่อมาฮะสีลมครับผมต้นนี้ นี่ฮะสีลมมีเยอะนะฮะกำลังจะกัดสีเลยทีเดียวครับต้นนี้ฮะสีลมนะฮะ220 บาทเท่านั้นเองมาวันนี้ให้ไปในราคาโปรสุดพิเศษครับนะใครอยากได้ต้นไหนแจ้งนายหัวมหาชัยมาได้ครับผมนะที่เบอร์ 0636974664 นะครับเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมใครที่สนใจครับนะกดติดตามไว้ครับเราจะมีไม้สวยไม้งามให้แบบนี้ตลอดเลยครับนะแล้วราคาถูกถูกนะครับผมนะแล้วก็กดแชร์ไว้ครับนะคุณจะได้พบไม้สวยไม้งามอีกครับผมวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ